มีการแบบ หลอกล่อ ล้มไปก่อน คือศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ยังไงขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอะไรมากแต่ก็พอถูในไทยไปอ่ะ พอจะจับทางได้นิดนึงนะฮะ เอ้ยผม เอาไปฉายมาด้วยเลยเหรอ เว้นตะไลแล้วไหมล่ะ เจอน้องขวานเนี่ย อยู่ไหนวะ เวรกรรมทำไมต้องเจอกูเนี่ย ไปว่ะเขาไปว่ะ โอเค if you stream in Facebook I will give you star <laughs> คืออยากจะบอกเขาว่า คือแต่ก่อนมันส่งดาวได้นะครับ แล้วผมอ่ะห่างหายจากการสตรีมไปนาน ไม่รู้จะพิมพ์บอกยังไงอ่ะ ไม่รู้จะพูดบอกไงอ่ะ อะไรอยู่เนี่ย โดนเฉย เย็ดเข้เอาเรื่องอยู่เนี่ย ว้าว โอเค เขาข้าม มี โอ้โห เฉียว เฉียวว่ะ โอ้โห สเต็ป เขาสเต็ปอยู่นะ มีการแบบ หลอกล่อ ล้มไปก่อน โอ้มันไป reload มันไป reload ฉีกเลย ฉีกเลย ว้า หุยติด หลงครับเขาหลงเขาหลง ผมจะวนไม้ได้อีกไหมเนี่ย เขาน่าจะโยกอ่ะ นั่นแหละ เขาเอาเราไม่ได้เขาเอาเราไม่ได้ สวยเพื่อนสวย อุ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว Hello guys where you from สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีให้คนดูด้วยนะ เพื่อนฮิวให้หน่อยจ้ะ เนี่ยผมว่าเพื่อนก็บั๊กนะ เหมือนเพื่อนก็บั๊กอ่ะมันฮิวติดติดขัดขัดอ่ะ ถือว่าเราเจอคนต่างประเทศก็ถือว่า อุ้ยตกใจหมดเลย ถือว่าฝึกภาษาไปในตัวนะครับสำหรับผู้ชมคนไหนนะครับที่มีความรู้ด้านภาษายังไงก็สอนผมด้วยละกันนะ Thank you ปั่นครับปั่น เล่นมาเยอะ เราปั่นบ้างเดี๋ยวไม่ได้แต้ม <laughs> Nice ไปต่อครับ โซนนู้นเพื่อนปั่นระเบิดยัง โอ้ยตรงนี้เนี่ยบ้านเต่าเนี่ยมันมี2อัน เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ก่อน พยายามปั่นจากโซนตรงกลางออกไปนอกขอบๆนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้เขาให้ killer โซนไม่ได้ ถ้าเราไปปั่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนมันจะโซนได้ครับ อย่างเช่นเนี่ยเครื่องข้างหน้าผมกับเครื่องเนี้ยกับบ้านเต่าเนี่ย มันมี3เครื่องติดเขาเดินไล่แป๊บเดียวอ่ะทุกคน โอ้ยเพื่อนก็เอาเรื่องอยู่ แต่อ่านชื่อแล้วแบบ ผมกลัวช่องผมบินว่ะทุกคน เรียบร้อย ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ผมขออนุญาตโฆษณาอีกนิดนึงนะทุกคน อุ้ยขอโทษ <laughs> ช่วงขายของแล้วเฟลเลย ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเราได้มาแจมเล่นเกมด้วยกันนะ แบบบังเอิญมา co-op เจอห้องด้วยกันอะ ช็อตไหนที่เป็นไฮไลท์เดี๋ยวผมจะตัดลง Facebook นะครับ เดี๋ยวรบกวนไปกด sub แล้วก็กดไลค์ในเฟซ เอ้ยไม่ใช่ Facebook ดิ ใน YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวจะตัดคลิปใน YouTube ลงให้ แล้วเราก็ไปนั่งดูด้วยกัน เดี๋ยวจะตัดแบบสนุกสนุกไปดูด้วยกันครับ ไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ยลุงไม่กล้าชื่อพูดนั้นอ่ะ ถ้าพูดชื่อเต็มเขาผมกลัว ช่องบินว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห what the fuck man เรียบร้อยโอ้ยติดอ่ะ โดนไปหนึ่งที ไม่มีละเขาตีเราธรรมดาเราล้มเลย พลาดครับพลาดเอง ไม้ตรงนี้เราเป็นคนล้มใช่ปะ ไม่แน่ใจ แต่ผมวนแมสนี้เราไม่ได้ล้มนี่ โอ้ยเพื่อน โห ระยะเผาขนทุกคน บังเอิญผีเขาเติมอาวุธด้วยอ่ะบังเอิญเขา reload นะแล้วเพื่อนดึง แล้วเครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้ว โอเคเครื่องนู้น ใช่เพื่อนป่าวะเพื่อนอยู่ข้างบนครับเราไปปั่นข้างบนเลย แล้วฮิวด้วย มาหาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อ่ะ สวัสดี5คนดูด้วยครับ พูดคุยกันได้เด้อ ว่าผมก็เหงาเหมือนกันอะ <laughs> ที่แน่ๆฆาตกรมีบาร์บีคิวแล้ว มีเครื่องแถวที่เพื่อนห้อยโอ้ห้องวีด้วย ไป standby ก่อนครับ เฟส2ด้วยอ่ะ โอเคตอนนี้เรามีเครื่องมุมนู้นกับเครื่อง2เครื่องฝั่งบ้านลูกเต๋า ได้อยู่ได้อยู่ไกลอยู่ เขาไปไหนแล้ววะ โอเค เราย้ำเครื่องนี้เลย โอเค90 98 99 100โหนึกว่าเพื่อนมีอะดรีนาลีนด้วย โอเคเมื่อกี้เราปั่นเสร็จแล้วเพื่อนล้มใช่ปะเขาไม่มีโนวันเดี๋ยวเราไป standby ตรงประตูรอ99เปอร์ แล้วเราก็จะมา Family กัน เฟสแรกโอ้ยชิวๆเลย ไม่มีใครเจ็บด้วยครับ การช่วยเพื่อนนี้ของเราแบบ น่าจะพร้อม 100% เลยอะ ประตูใกล้ๆตรงนี้ด้วย เอาดิผีเฝ้าเย็ดเข้ ผีเฝ้าอย่างนี้เราไป standby ประตูดีกว่า อีก2คนน่าจะช่วยอยู่ ไม่รู้เขามาด้วยกันหรือเปล่า โอเคโอเค เปิดเลยเพื่อน เปิดเลย บอกให้หน่อยเพื่อน มีล้มลุก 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 เดี๋ยวคานลงข้างล่างก่อน เพื่อนมีไฟฉาย เพื่อนมีไฟฉาย เราต้องไปที่โล่งๆครับ อ่านเกมไม่ออก อ่านเกมไม่ออก ผมรู้ว่าเพื่อนทำได้ ไอ้โล้น ไอ้โล้นทำได้ โล้นทำได้ โล้นทำได้ โล้น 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 ใจเย็น ใจเย็นพวก ใจเย็น ใจเย็น โล้น โอเค จังหวะมันไม่ได้ทุกคน ผมเฟส2อ้าว รักเรามาก เพื่อนรักเรามาก เอ้ย จังหวะดึงเมื่อกี้แม่ง เราน่าจะแบบว่า ให้อีกคนดึง ผม จำไม่ได้ว่าคนไหนมี Borrowed Time แต่โล้นอ่ะมี Borrowed Time แน่นอน โอ้โห เวรกรรมละ สวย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  ถึงเราล้มเราก็มีแทงหลังอยู่ดิ ถ้าเราไม่แทงว่าวนะทุกคน เพื่อนรอดไหมวะ family มาก family มากตอนเนี้ย แบบเป็นงานกันทุกคนอะโอเค ออกได้หนึ่ง อีกคนยังไงอะ อีกคนเขารอดไหมอะผู้หญิงอะ โอเค โอเคครับ GG ครับทุกคน วู้ เฮ้ยคือเพื่อนช่วยกันดีมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคนหน่อยอีกคนเขาออกได้ไหมนะ โอเค โอเค